หมายพิที่ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ก็มาทำภารกิจของมาเรียนะครับ เพื่อจะมาทำลายล้างพวกมัน ชื่อภารกิจว่า ปลุกระดม เรามาดูกันครับ มันจะปลุกระดมยังไง ครับ อันดับแรกเลยครับ เราไม่ได้เอาปืนเก็บเสียงมานี่ใช่ไหม แล้วมันยังไงล่ะ อือน่าสอยจัดครับ เราไปแบบรวดเร็วดีกว่าครับ เฮ้ย โห มันเห็นแล้ว รวดเร็วเกินไปแล้วนะ อือไปนี่คือไปข้างบนก่อนครับ หาที่ปลอดภัย สายเรามันสายบู๊ stealth ก็ ถือว่าไม่ได้ stealth กันครับเมื่อกี้ พอ stealth แตกครับท่านหมอ อือดวงดี เฮ้ย ขอใส่ตรงนี้หน่อย ขอใส่ตรงนี้หน่อย บอกลาลังซ้ำซะ คาบูม มันใช่คาบอมหรือเปล่านะ เอายังไงล่ะ เฮ้ย มันยิงพวกว่ะ มันเรียกพวก <laughs> ยิงพวกเฉยครับ มันเรียกพวกแล้ว อืมเรารีบจัดการก่อนดีกว่าครับ เฮ้ย อือหือ อือหือ เต็มเลย เต็มเลย เฮ้ย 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 โอ้อันตราย อันตราย โอ้มันจะระเบิด โอ้โว้โว้ โว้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  ใจเย็นวัยรุ่น ขึ้นมาสิ ผมจะใช้ปืนพกสู้นะครับ เพราะมันเป็นปืนพกพิเศษนะครับ ที่ยิงปุ๊บแล้วเป็นไฟ อย่างนี้ล่ะ อือหือ โอ้โห โดนไปสิ เฮ้ยใครยิงวะ โว้โว้โว้ใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยข้างหลังมาอือหือ โดนไหมไปซะสงสัยผมต้องใช้ปืนกลแล้วครับ ใครยิงนักหนาวะเนี่ย อือหือ เขาเรียกว่ายิงอาจยิงอาจ นะครับ เราต้อง เตรียมของครับเพื่อจะสอยมันให้หมด เฮ้ย ขึ้นมาได้ไง sniper บอกมันไม่ได้ขึ้นกูอยู่ตรงนี้อยู่แล้วมึงก็ขึ้นมานะ ไม่ใช่แล้วใช่ไหมล่ะ ได้ของดีครับ เอ้ย เฮ้ยของดีเล่นไม่ได้ ของดีใช้ไม่ได้ครับ ถ้าใช้ได้นะหรือมันเป็นกล้องเฉยๆวะไม่น่าใช่นะมันมีกระสุนปืนกลอยู่นี่ ไหนครับ เราจัดการพวกนี้ก่อนดีกว่า อือ ยังไงยังไง ยังไงช็อต อือหือ เขาเรียกว่ายิงเปิดทาง
This feels good. Like therapy.
รู้สึกดีเหมือนได้บำบัดเลย <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับบำบัดเนี่ยฮะ โลฮาร์ด มาเลยสองจุด เราต้องมาทำลายถังน้ำมันมันนะครับ เพื่อให้โรงงานมันพินาศ เฮ้ย โอ้โห ดูสิครับ มันตบแล้วก่อนนะแท้ ใส่ใส่รองเท้ามาดีครับนั่น เฮ้ยอือหือ อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายอันตราย อยู่ไหนอีกไหม ไม่เห็นแล้วนะ ไม่เห็นเลยก็อยู่ข้างบนไงข้างหลังก็มีมั้งเนี่ย โห มาตึมเลย ข้างบนอีกมั้งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย แล้วขึ้นไปใส่พวกมันก่อนนะครับ หรือไม่ก็หาวิธีเข้าโรงงานดีกว่า ไว้รีบจบภารกิจเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆแล้วมั้งหรือเปล่า เอ๊ะมันเข้าโรงงานทางไหนเนี่ย สงสัยผมต้องกระโดดขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค ดูว่าจะกระโดดไม่ได้ซะละ นี่ไง โอเค เก็บของก่อนครับ เก็บของก่อน แล้วก็ยิงให้มันระเบิดไปซะ อืมโดนไฟลุกขาดนั้นยังไม่ระเบิดอีกเหรอ
That was for you, Talia.
นี่มันสำหรับเธอทาเลีย ไปต่อเลยครับท่าน เอ้า มาโผล่นี่ไงเฮ้ยมันเข้ามาจากทางหน้าต่างวะ เข้ามาทางหน้าต่างไม่ดีนะครับ น้องสันอยู่นี่เองเหรออืม ก็เรียกว่า ไม่ทั้งดวงครับ เอ๊ะยังไม่ระเบิดอีกเหรอฮะ ใช้ปืนกลนะ อือมา ยังไงครับท่าน เก็บของแล้วในนี้มีแค่นี้เอ้ยเราฆ่าหมดแล้วนี่ เอ้ยเราระเบิดหมดแล้ว <laughs> ฆ่ายังไม่หมด เฮ้ยอะไร เฮ้ยอือ เฮ้ยข้างหลังเหรอวะ อะไรวัยรุ่น มีฮอด้วยวะเดี๋ยวใส่ฮอก่อน เดี๋ยวใส่ฮอก่อนนะครับ เตรียมตัวต้อนรับปีใหม่ อือ โดนไหมเฮ้ย โดนแต่แบบมันไม่มันไม่ร่วงว่ะ มันไม่ร่วงว่ะ เฮ้ยไม่ร่วงว่ะ เฮ้ยอือ โดนเผาเบาๆเลยครับ ต้องร่วงแล้วทีเนี้ย เฮ้ยเราต้องมายิงแบบใกล้เหรอวะ เฮ้ย ใช้นี่สอยดิ อืมสวยงาม บอกคำเดียวครับว่าสวยงาม อะยังไงล่ะ พวกนี้ยังไง โดนไฟเผาครับวิ่งผ่านไฟ คงไม่คิดว่ากังไฟได้นะ ไปเพิ่มเลือดก่อน อันตรายนะเนี่ย ทางหลายพวกนี้เริ่มกระสุนหนักละ เผาทั้งเป็นเขาเรียกว่าเผาทั้งเป็น ไหนอยู่ไหน ล่วงล่วงเฮ้ยระเบิด เฮ้ย อยู่ไหนวะ อือหือ อือหือล่วงครับ เราอยู่ใกล้ระเบิดไม่ดีโหของดีเลยอะ ของดีเลยอะ ขอเล่นหน่อยเถอะ อือหือ อะไรอะไรจะมาสู้เหรอ เฮ้ยมันโยนระเบิดมาปะวะ ไป ลุยเลยครับ รถบรรทุกป้ายมาเรียเจอบนถนนเส้นหลักรอบๆหาเรียส่งรูปของที่ฉันต้องการหามา เฮ้ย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  เฮ้ย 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 ถ้าปล่อยไม่ได้แล้ววะ ยาหมดแล้ว อือหืออือหืออันตรายอันตราย มา
Maria's rum factory is gone.
โรงงาน ลำของมาเรียล้ม แล้วรวมทั้งเงินไปที่ปืนภูเขาฐานธุรกิจนั่นด้วย
And so is the money she stole from.
<laughs> ทีนี้ก็ละเลงหน้าของมันให้หมด โถ ป้ายโฆษณาทุกอย่างใช้ไฟฉันไม่สนใจมีอะไรจัดไปเลย
I'll stick to weapons.
ฉันขอใช้อาวุธก็พอ เออฉันอยากให้มาเรียเห็นจังเลยจะได้สำเนียงกว่าตัวไม่ได้เป็นของอมตะรู้ไหม <laughs> อะไรตอนนี้กูไม่ได้เป็นอมตะ ต้องสอยว่ะต้องสอย มามามาขอเตรียมก่อนเตรียมตัว เข้าไปใกล้ๆ อือหือ ล่วงไหมล่วงสิ เฮ้ยมันจะระเบิดเหรอ เออ โดนเผาเจอทีสุดท้ายครับ ฉัน จะหารถบรรทุกและป้ายของมาเรียครับเจอบนถนนเส้นหลักรอบๆไหนมาส่งรูปมาให้เราด้วย
I need you.
เฮ้ยไม่ใช่ละ นี่ไง อืม อ๋อมีรถบรรทุกป้ายมาเรียด้วย โอ้โห ต้องไปหาป้ายโฆษณาครับท่าน เดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อน โอเคไปไปเลย ซ่อมนิดเดียวพอครับเพราะเราไม่ได้ใช้นาน ไป โอ้โดนเผาเกลี้ยงเลยครับ เฮ้ยปิดเพลงเออ อืม ท่านผู้ชมว่ามันอยู่ไหนครับท่าน เฮ้ยมันเห็น ผมมาตึมเลยมาตึมเลย มาตึมเลยโอ้โห เป็นปืนมอมซะด้วย โอ้ ชนหมดครับผมบอกว่าเราต้องไปขี่ม้าดีกว่าครับ อือหือเฮ้ย ถึงก็กิ้งกันเลยทีเดียว อะไร ยืนทำไมตรงนั้น อือหืออือหือล่วงไหมไม่ล่วงว่ะ เมื่อกี้เห็นม้าแถวนี้นะเฮ้ย มือกระสุนก็ไม่ค่อยมี เฮ้ยได้ยินเสียงหมาว่ะ เดี๋ยวหมามาแน่นอน เฮ้ย ไม่โดนหรอวะหรือว่าไง มันไม่เห็นเราหรือเปล่า เฮ้ย มันก็ไม่เกี่ยวกับไม่โดนครับท่าน แข็งเลยเฮ้ยโดนหมากัดเลยทีนี้ น้องไงล่ะหมาอันตรายครับล็อกไปเลยได้ข่าวว่ากัดคนตายมาหรอ ไม่ได้น่ะนั่นไงป้ายโฆษณา อะไร ในพวกหลอดแดนนี่น่าจะอันตรายน่าดูครับ อันนี้คืออะไร อ๋อไป ไปบอกทางครับโอ้โหตึมเลย อ่ะ โยนระเบิดนั่นทำไมวะน่ะ หืมขอโปรจัดการมันจระเข้ จะทำอะไรจระเข้ค่ะ เนี่ยรถโฆษณาวะ เฮ้ย อือหือจะฆ่าคนหรอ ไม่ให้ฆ่าหรอก มาช่วยตัวประกันด้วยครับ ขอโปจัดการมัน ขอโปจัดการมันเดี๋ยวช่วยยิง อือหืออือหือ ไป ไปหาจอเข้ฆ่าซะ ไปช่วยคนกันครับ
No hay problema.
หมอ ห้าผลเกณฑ์รถมันดิโก้ สวยงาม แต่ยังไม่เห็นรถป้ายโฆษณาเลยนะ
Maria's going to get the message now.
มาเลยจะได้ข้อความในวันนี้
Oye,
โอเค
care of that propaganda.
จัดการข่าวปลุกปั่นได้แล้ว ตรงนั้นสิ คราวนี้รับงานใหญ่ขึ้นหน่อยได้ไหม เพิ่งได้ยินว่าพวกมันกำลังสร้างรูปปั้นไอหานั่นอยู่น่ะที่จัตุรัสเอลเพนซิเดสงสัยถ้าไม่ทำแบบนั้น จู่มันคงไม่แข็งว่า <laughs> มันจบแล้วล่ะทาเลียได้ผลว่าเชี่ย
Mierda.
ฮ่าฮ่าที่ทาเลียแม่งพูด เอาเฮลิคอปเตอร์มาจากไหน เดี๋ยวก็สอยซะเลยนี่ มันมีอยู่สองนัดว่ะเสียดายเสียดาย ไปไปต่อเลย มาเรียกรถมาครับ อยู่ไหนนะรถ อยู่ไหนครับท่านเขาอยู่นี่ โหมีการบีบแตรด้วยเฮ้ย ยินดีต้อนรับ <laughs> ฮาเลยอ่ะเอา เบรกซะด้วยเบรกซะด้วย อ่ะไปไหนนะไปไหนไปไหน หนีครับท่าน ไป ทำลายรูปปั้นนะครับของอันตน แต่ต้องหาที่ทำลายครับ อ๋อนี่ไง โอเคถือว่าเป็นภารกิจหลักอยู่ เฮ้ยก็ไม่ไกลก็ไม่ไกลอยู่แค่นี้เอง ลง airdrop ได้ไหม โอเคล็อกเป้าไว้ก็ได้ ถือไม่ไกลอ่ะ ไป พอเราไปทางลัดครับท่าน เฮ้ยผมลืมปิดเพลงเสือโดนลิขสิทธิ์จัดเฮ้ยใครยิงวะน่ะ ประสบเอ้ยเฮ้ย เข้าขีดเอเปรันซ่า เฮ้ยเอเปรันซ่านะครับโหตกน้ำเลยครับท่านมาว่ายน้ำเล่นซะหน่อย ไป ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไกลครับไม่มีรถปุ๊บรู้สึกไกลเล็กน้อย มาครับ อีกนิดเดียวก็ถึงใช่ไหมล่ะ ระหว่างทางมันต้องเจอมาแน่นอนครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นต้นอือ ยืมม้าหน่อยนะพวก
That's a good horse.
ไป ไอคนเมื่อกี้คือพวกเรานะครับ ถ้าเห็นคนไหนแบบ ใส่แบบผ้ากันเปื้อนสีฟ้าหรือว่าใส่เสื้อสีฟ้าอะไรพวกเนี้ยครับ เออเป็นพวกเราครับ ถ้าพวกมันจะเป็นสีแดงนะครับ ไอพวกอันตอน ที่เปรียบเสมือน ตู่พบพรนะไม่ใช่คนละตู่เออ มา หกร้อยเมตรครับโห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 เราลงทำไมวะน่ะ โว้โว้โว้ หมาสู้ไหมหมาปีนเขาไหมโอ้โหโว้โว้ อันนี้เขาเรียกหมาตกเขาปะครับเนี่ย โว้โว้ อาจจะมึนหัวเล็กน้อยนะความรวดเร็วแป๊บนิดนึงครับ ผมต้องข้ามไปฝั่งนู้นไป อือ หมางอแงไม่ข้ามเลยครับเปล่าครับน้ำมันลึกเกินไปสำหรับม้า หมาบอกเดินไปเดี๋ยวจม เดี๋ยวนี้ม้าเขาว่ายน้ำกันได้แล้ว นี่ มีสีฟ้าก็เหมือนแถวนี้ก็เป็นเขตเราอยู่นะ เฮ้ย ต้องยิงแบบเงียบๆ อือหือเรียบร้อย ไป ขอยืมไม้หน่อยเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่มีรูปปั้นศาลเจ้าอะไรปะเนี่ย
Sanida.
อ๋อเก็บของครับไม่ใช่ศาลเจ้า
Incredible.
จุดรับส่งม้าเอ้า ให้อ๋อคิดว่าม้าหาย
Come on. Easy now.
เจอใครอีก
Easy.
ไม่เจอมั้ง ก็ฆ่าไปแล้วนี่ ไปครับอีกสองร้อยเมตร ถือว่าไกลมากๆครับตอนนี้ ไป นี่สิขี่ม้าอย่างนี้สิได้ไม่มึนหัว ใช่ไหมล่ะทุกคนอืม ไปครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วอะไรอ่ะห้าสิบเมตร นะครับ โอ้ย
Easy now.
มาพบก็เจอรถถังเลยเฮ้ยใจเย็นวัยรุ่นจตุรัสเอลเพนซิเดนเต้
Talia, I'm at the statue.
ทาเลียฉันอยู่ที่รูปปั้นแล้ว
Bullets aren't going to cut it.
แค่กระสุนไม่พอหรอก
I'm gonna need to blow it up somehow.
ฉันต้อง ระเบิดมันทั้งอันเลย
Guess you gotta get creative, guerrilla.
แกคงต้องเริ่ม create หน่อยแล้วรับทราบ
See.
<laughs> โอ้โหแล้วให้มาคนเดียว เฮ้ยมันต้องระเบิดว่ะ อืมเก็บก่อน ไปแบบขอแบบเนียนๆได้ไหม บอย เฮ้ยอะไรไม่ให้รู้ตัวหรอก อันนี้ก็คงไม่เนียนแล้วนะเฮ้ยเรามีรถถังนี่ว่ะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เพราะว่าเธอมันรู้ตัวมันจะรีบวิ่งเข้ารถถังเลยนะครับ ต้องพยายามไปไม่ให้มันรู้ตัวสไลเดอร์ไปเลย มันไม่ได้ยินเสียงสไลด์ของทรายอะไรเนี่ยเหรอ ฮะอืมอะไร ไม่ทันได้ตั้งตัวหรอก อืมอันนี้คืออะไร ของสิครับท่าน เหมือนมีรูปงงอยู่แถวเนี้ย อ๋อนั่นไง รายงานสืบสวนพื้นที่ไซส์หกแปดโอเคได้ดีกว่า เราขับรถถังไปล่อมันเลยดีกว่าครับท่าน ไป ถึงเวลาของแกแล้วโลฮาร์ด
Here I go.
เอารถถังถล่มมันเอาไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไปเข้าไปข้างใน อือหือพร้อมลุย ไหนขอแบบลองปืนหน่อยครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้ ไว้เปลี่ยนยังไงวะ อ๋อ มันต้องยิงอย่างนั้นแหละ ยังไม่จบพวกมันคงชอบรูปปั้นนั่นจริงๆ
Talia, it's done.
หาเลียเรียบร้อยแล้วดีมากใหญ่น่าต้องใช้เงินอีกหลายล้านเพื่อสร้างทุกอย่างกลับมา ไว้ค่อยคุยกันเออแกต้องชอบแผนการเข้าต่อไปของฉันแน่เอ้า แค่นี้เหรอครับท่านอืมภารกิจสำเร็จแล้ว ทีนี้เขาเรียกว่ารถถังลาดรถถัง อะไรอะไรทำอะไรของเจ้านะ จะสู้รบรถถังเจอรถถังเหรอ ไม่ใช่ World of Tank นะเว้ย แต่พูดถึงมันก็อึดใช้ได้เลยนะผมเราโดนยิงบ้างละ อืมอืมระเบิดแล้วมั้งมันอ่ะ เฮ้ยมันยังไม่ระเบิดอีกเหรอแต่เราจะระเบิดแทงมันเนี่ย ไปไปเราไปก่อน เพราะคงไม่มีอะไรต้องจัดการแล้วมั้ง หรือว่าจะจัดการมาให้หมดดีครับจังหวะรถถังจะระเบิดเลย เอ้ากระสุนรีโหลดเฮ้ยระเบิด อืม อะไรยืนอะไรพร่ำเพรื่อตรงนั้น น่า missile เนี่ยโอ้โหโห ยิงผ่านตัวมันนิดเดียวเอง อืม พูดถึงมันก็ reload นานเหมือนกันนะ อะไรครับท่าน หมอ ขึ้นมาให้ลมมันเลยดีวะ อันนี้ผมกำลังถอยขึ้นหลังนะครับ <laughs> ถอยขึ้นเขาเออนะอันนี้ก็ด้านหน้านะครับเฮ้ย จระเข้เรา งงเลยทีนี้ ไปเดินหน้า โอเค ไปรอมันกัน โอ้โหโว้โว้ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น มันก็จะช้าหน่อยนะครับ ไหนมีอะไรอีกไหม เราต้องลงครับ ผมว่าสู้ไม่สะดวกครับ เพราะมันมองหลายทิศ ไหนผมมันนะนะ ใช้ปืนพกก็พอแล้ว มันอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอ อ๋ออยู่นี่ไง อยู่นี่ไง เฮ้ย
Coño, that's a tank.
เฮ้ยมันจะขึ้นเฮ้ยมันจะขึ้น เฮ้ยมันขึ้นแล้วอืม ขึ้นแล้วครับท่าน อืมงานยุ่งแล้วล่ะมา แต่เรามีนี้กันไว้อยู่ เผื่อคนอย่างแกไง เสียงระเบิดไหม มันกดตรงไหนระเบิดปะมันเป็นเซ็นเซอร์ไม่ใช่เหรอ เนี่ย เฮ้ยโอ้โห ระเบิดจริงจังอือระเบิด อี เอ็ม พี ซะด้วยครับ บนสิ ออกมาแล้วก็แทงซ้ำ บอกแล้วไงอย่ามายุ่งของข้า <laughs> ไปบอกมันตอนไหน คงหมดแล้วมั้ง หมดแล้วครับท่าน โหมาจริงๆเลยทำไมตรงนี้ไม่ยึดเป็นของเราอะที่จริงเรายึดตรงไหนนี่แบบมันน่าจะขึ้นแบบตรงนี้เป็นของเรานะ ใช่ไหม ทุกอย่างเคลียร์ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของกาลิยา เฮ้ยไม่ใช่ของคาติโยหยุดแล้วครับ เก็บให้หมดครับท่าน มีของแล้วเก็บให้หมด โอเคครับแล้วผมขอจบ <laughs> เฮ้ยตกเฉย โอเคครับแล้วผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝ่ายตาม SharkGamerThailand ด้วยครับ อี พี ต่อไป อี พี ที่ยี่สิบสอง คงมันแน่นอนครับ ใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม แล้วผมจะขอสาธิตไอ้รถคันนี้ให้ดูก่อนเลยนะครับว่ามันยังไง สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีผู้ปฏิการ โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับ ฝากติดตามSharkGamerThailandด้วยครับขอบคุณครับ